อุ้ยอุ้ยอุ้ยเชี่ยเลยเนี่ยเอาตายสัตว์ เอาละครับ ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผม อยู่กับผม ทีนิวนะครับ <coughs> เจ็บคอเออ เอาละครับก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผมอยู่กับผมทีนิวนะครับ แล้วถามว่าตอนนี้เราอยู่ในเกมอะไรนั่นแหละครับ
Slendrina the Cellar.
ก็ตามนั้นแหละครับ แล้วถ้าถามว่าผมหายไปไหนในช่วงหลายเดือนที่ผ่านมานะครับ ผมอยากจะบอกว่า กูขี้เกียจฮะหยอกหยอกหยอก เอาจริงๆที่ผมหายไปในช่วงหลายเดือนที่ผ่านมาก็ มี ติดธุระที่โรงเรียนนะฮะ แล้วก็มีงานอะไรหลายๆอย่างเข้ามานะครับเลยไม่มีเวลา ทำคลิป เลยนะครับ ช่วงนั้นก็วันนี้เป็น วันที่ ฤกษ์ยามงานดีนะฮะที่ผมจะกลับมา ลงคลิปให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันนะครับโอเค ไม่พูดมากเลยว่ะ กดเริ่มเกมเลยอันนี้ให้เลือกเลเวลด้วยเหรอ อะไรฟะ เราก็จะเป็นห้องใต้ดินที่หนึ่งนะฮะกดเลย เลือก ความยากง่ายเหรอเราเอา easy แล้วกันฮะ โอเค อันนี้คือ เราอยู่ในห้องสี่เหลี่ยมโง่ๆนะฮะแล้วก็เขียนตรงหน้าเราเป็น exit หรือว่าทางออกนั่นเองนะโอเคเราเดินออกได้ปะ ไม่ได้ฮะ โอเค เราต้องอะไรนะ หาหนังสือเหรอแล้วก็กุญแจปะ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะฮะว่าเกมนี้มันเล่นยังไงเราไปทางขวาก่อนนะอุ้ยเชี่ย ตกใจไอ้สัตว์ มาไวจังน้อยเฮียขนาดหมด easy นะเนี่ยสัตว์ โอเคเนี่ยเราพยายามอย่าไปมองผีนะฮะ เราเจอผีแล้วก็หันหน้าหนีนะฮะ อุ้ย เชี่ย ใครอะ อ๋อกุญแจเหรอ โอเคได้แล้วไปเราก็เปิดห้องนะฮะ ไปฮะ หนังสือนะฮะเจอแล้วหนึ่งเล่มโอเค ทำไมมันเป็นทางงี้วะ โคตรมืดเลย เรียกว่าไม่ดีแล้วว่ะ อุ้ยทางตันเลยอุ้ย โอเคฮะรู้วิธีเล่นแล้ว เวลาเจอผีเรา พยายามหันหน้าหนีนะฮะอย่าไปมองมันนานนะฮะเพราะว่ามันจะ jump scare เรานะฮะ แล้วถามว่า ผมรู้ได้ไง กูเดาเอาล้วนๆฮะ โอเคตอนนี้เราต้องอุ้ยอุ้ยอุ้ยเชี่ยเลยเนี่ยเอาตายสัตว์ อะไรวะ เอ้าไม่ตายเหรอ ตัวเหี้ยอะไรเมื่อกี้ Slendrina ผสมแมลงมุมเหรอ แมลง แมลงมุม โอเค not a key โอเค เราใช้กุญแจไปแล้วนะฮะ อุ๊ย เสียงเหี้ยอะไรอะ อะไร เสียงอะไรอะ ขนลุกนะเว้ย อุ๊ย ไม่ได้แดกกูหรอก โอเคฮะ ห้องนี้มีอะไรอะ ไม่มีอะไรเลย เรา ต้องหาสมุดให้มันครบนะฮะ ข้างหลังมีปะไม่มี ผีตัวนี้มันชอบเข้าข้างหลังนะฮะ อุ๊ย อันนี้ใครอะว้าย เหี้ยตกใจไอสัตว์ โอเคฮะ ได้กุญแจละ นี่ตู้อะไรอะ อ้าสมุด โอ้เหี้ย มึงจำสแกร์กูนะไอสัตว์ โอเคฮะ เราเดินหน้าต่อ เจอหนังสืออีกแล้วฮะสามเล่มแล้ว โอเค เราก็ จะเจอกับอะไรก็ไม่รู้นะฮะ ก็มารับชมกันด้วย เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะฮะท่านผู้ชม คือกูไม่เล่นเกมผีนานแล้วกูก็อาจจะหัวใจวายก็ได้นะฮะ เฮ้ยเรามาฝั่งนี้เปล่าวะ อะไร ไม่เห็นมีเหี้ยอะไรเลย อุ๊ย ประตูเปิดเอง อุ๊ย ฝั่งนี้ไง เรา อุ๊ย เปิดให้กูเลยว่ะ ชิบหายแล้วไงล่ะ เข้าไม่ได้ โอเค ได้ละ เราเจอผีหรือเปล่า ไม่เจอนะฮะ สี่เล่มแล้ว นี่ อุ๊ย เข้าได้ปะ เหี้ยอะไรอยู่ ไม่มี ว่าย และอีกสี่เล่มฮะท่านผู้ชม เราจะได้ออกจากที่นี่แล้ว โอเค ตรงนี้เข้าไม่ได้นะฮะ เจอจำสแกร์ปะเนี่ย ถามไม่โคตรปึ๊ดเลย <laughs> อุ๊ยกุญแจ สวยโลน นั่นแหละ โอ้โหมันทางโคตรมืดเลยแสด อุ๊ย เหี้ยอะไรอะ อุ๊ยสมุด โอเคฮะเจอสมุดแล้ว อุ๊ยห้าเล่มแล้วห้าเล่มแล้ว เราไปทางนี้ก่อนนะฮะ อุ๊ยอะไรอะ อะไรอะ อุ๊ยทางตัน ชิบหายแล้วท่านผู้ชม เจอปะเนี่ย ผมว่าเจอว่ะ เลี้ยวขวาเจอแน่นอนอะ อุ้ยอะไรอะ เหี้ย ก็น่ากลัวเลย ขนาดกูเล่นโหมด easy ยังกลัว ไปได้ปะทางนี้ อุ้ยได้ไปได้ไปได้ แต่ว่าทำไมตัวเรามันเดินช้าๆวะโอ้ไม่ใช่ อุ้ย เหี้ย อะไรอ่ะ ตกใจ จะมาก็มาสัตว์เลย โอเคฮะเราเหลืออีกสองเล่มแน่ แล้วก็จะ โอเคได้มีอะไรไม่มี เราก็จะกลับไปนะฮะ ทางนั้น ท่านมาแล้วใช่ไหม กลับไปแล้วเลี้ยวขวานะฮะเฮ้ยวิ่งได้วะ เอาวิ่งได้เหรอ แล้วกูโง่ตั้งนานนี่เหี้ย โอเคฮะวิ่งเข้าศอกขวาโอเค คำ ได้กุญแจแล้ว สองอันแล้วนะ ข้างหน้านี่มันอะไรอะ เชี่ยห้องมีเลือดด้วยเข้าไปดีกว่า เออ เลือดกูกลัวเหรอ ห้องมีเลือดด้วย นี่เว้ย จอลื่นสัตว์ โอเคเรา ไปเรื่อยอุ้ย อ้าว เชี่ยก็ลืมหลบไอสัตว์ แม่งเอ่ย โดนมีอีกหนึ่งดอกนะฮะ โอเคเราเลี้ยวขวามีที่อะไร ไม่มี โอ้เสียงเปิดประตูมันก็แบบ โคตรหลอน นะ เฮ้ยเราจะเจอกับอะไร ตามันมืดแปลกๆว่ะ อุ้ย อันนี้ ออกไม่ได้โอ้เปิดได้เปิดได้เปิดได้ อันนี้คืออะไรอ่ะ คืออะไรอ่ะ เฮียไม่เคยเจอห้องนี้มาก่อนเลยอ่ะ อุ๊ยได้แล้ว กูหาทางออกนะฮะ ได้แล้วเราจะไปหาทางออกนะฮะแล้วกูก็จะโดนเฮียไม่รู้นะฮะ ขากลับผมว่าโดนแน่เลยว่ะเฮ้ย ว่าแล้วว่าแล้วได้ยินเสียงได้ยินเสียง เราเลี้ยวขวาฮะ รีบไปหาทางออกนะฮะจังหวะนี้ จะหันไปมองเด็ดขาดนะฮะ เราเลี้ยวนี้นะเลี้ยวขวาอีกตรงไปเลยฮะ ไม่รู้ว่ากูมาถูกไหมกูมั่วฮะ <laughs> เฮ้ยแล้วว่าเรามาถูกทางแล้วแหละนะ เราต้องหาทางออกนะฮะ คือว่าทางออกอยู่ไหนวะ กูก็ลืมทางนะฮะ เออนี่ไงใช่ปะ ไม่ใช่เฮีย เรา กูลืมทางอ่ะ ขากลับโดนแน่ไว้ โอเคฮะเราหาทางออกนะฮะ นี่แค่โหมด easy นะเนี่ย แล้วถ้าเป็นโหมดแบบ ปานกลาง hard นี่กูจะไม่ตายเลย อันนี้คืออะไร ไม่ใช่ ไม่ใช่ทางออก หาทางออกไม่เจอ ทางแม่งโคตรมืดเลย นี่ไม่มี นี่ปะ เฮ้ย เจอแล้ว อ้าว รอดแล้ว เฮ้ยเหี้ยอะไรเนี่ย อ้าว อะไรอะ อ่านไม่ออกฮะ ก็ จบไปแล้วครับสำหรับ Slendrina นะฮะ ก็สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ผม ทำคลิป ต่อไปนะฮะ ถึงแม้ผมจะไม่ค่อยได้ลงคลิปก็เถอะนะฮะ แต่ช่วงนี้ก็พยายามลงเรื่อยๆนะฮะ ให้ท่านผู้ชมได้รับชม กันแบบ นะ ในช่วงปิดเทอมกันนะฮะ แล้วเจอกันคลิปหน้านะครับผม สำหรับคลิปนี้ บ๊ายบายครับ
She's got a heart like California and a smile like a Hollywood dream. She's like a sunset back in Florida and a top down summer breeze. We be cruising through L A, stopped on the freeway, doing what we wanna do. And I'm gonna be there for her, 'cause I'm in